สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นพิณนางพญา อ่า ดำนะครับ สวยมากนะครับว้าวตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ ฟ้าไม้ท่อนเดียวเลยนะครับผมตัวนี้งานแกะสลัก ครับสวยมากเป็น อ่าเป็นสี contact นะครับ contact คู่คู่สี contact นะครับ ว้าวนะครับ พญานาคสีดำ นะครับผม สวยมากนะครับ พญานาค พญานาคนะครับ เป็นไฟฟ้า พญานาคดำนะครับ สวยมากนะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับสอบถามมาได้ครับ